มาเดินอาบแดดนะครับ เพื่อ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะครับ ถ้าร่างกายเราได้รับวิตามินดีเข้าไปนะครับ สักประมาณสักวันละ 20 นาทีนะ 15-20 นาทีนะครับ ร่างกายเราก็จะมี สร้าง วิตามินดีก็จะเข้าไปช่วย สร้างภูมิคุ้มกันให้กับ ร่างกายเรานะครับ ซึ่งวิตามินดีนี้ ก็จะมีอยู่ในเฉพาะกับแสงแดดเท่านั้นนะ ก็ลองดูนะครับ นี่เป็น ตามหลัก ทางการแพทย์นะครับ ที่ ให้ความรู้มานะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ไวรัส โคโรนา 2019 กำลังระบาดอยู่นะ วิตามินตัวนี้ก็จะช่วยสร้างภูมิ ต่อต้านไวรัสนะครับ ให้กับร่างกายเรานะครับ ลองสละเวลานะครับ วันละ ประมาณนี้นะ 20 ถึง 30 นาทีนะครับ มาอาบแดดดูนะครับ จะอยู่เฉยๆจะนั่งอยู่เฉยๆก็ได้นะครับ แต่ว่า เดินด้วยก็ดีนะ เพื่อ ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงนะ ทำให้ ปอดแข็งแรงนะครับ นะทำให้ หัวใจเราสูบฉีด โลหิตได้ดีขึ้นนะครับ ก็จะช่วยให้ ภูมิเรา นะมีมากขึ้นได้เร็วนะครับ เพราะตอนนี้อย่าลืมนะครับว่า เราต้องช่วยเหลือตัวเอง นะครับ นะอย่า ไปนั่งรอ นะอย่าไปนั่งรอใครให้มาช่วยเรานะครับ เราต้องเริ่ม